Good morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน
Just preparing, ready for lunch.
โอ้ อากาศดีมากๆเลยวันนี้ ช่วงเช้าๆแบบนี้อากาศดีนะคะ
Have a nice day. Healthy good good. Now good.
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาน่าจะ ทำให้หาดจอมเทียนเราสวยขึ้นนะ ตรง บริเวณที่นั่งนะ เห็นเขามีโครงการอยู่นะคะทุกคน น่าจะดีขึ้นหญิงคิดว่านะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงเช้าๆเขาก็จะมีรถอ่า ฉีดน้ำแล้วก็เป็นรถรถขัดพื้นนะคะ ก็คือมาขัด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  มันจะเป็นเครื่องมือขัดขัดพื้น เพื่อล้างคราบดำๆตามเนี่ย ตามพื้นอ่ะที่เราเห็นเนี่ยแหละ เห็นไหมคะเขาล้างเมื่อเช้า ก็ขัดขัดก็ตามปกติก็ คราบอะ ต่างๆคราบน้ำคราบ อะไรต่างๆเนาะมันก็เต็มไปหมดมันก็ดำเนี่ยนะคะคราบน้ำมันคราบน้ำคราบเครื่องดื่มคราบน้ำตาลอะไรเงี้ย นะคะ พอเขาไอ้นี่ก็มันก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นมากๆเลย ซึ่งสมัยก่อนมันดำมากกว่านี้ แต่เห็น โครงการที่เขาทำ เป็นป้ายประกาศไว้ตรง ตรงหาดจอมเทียนเป็นป้ายขนาดใหญ่เขาก็บอกว่า จะทำภูมิทัศน์ใหม่ นะของหาดจอมเทียนให้มันสวยขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็ นะเอามาให้ทุกคนดูบรรยากาศอย่างที่เห็นค่ะทุกคนนะ อากาศดีคนเขาก็ออกมา เดินเล่นกัน เยอะแยะ นะฮะ เช้าๆแบบนี้นะคะ กับวันที่สดใสนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในวันทำงาน เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยเช่นกันแหละ ทุกคนเชื่อไหมว่า หญิงฝันอยากได้อะไร หญิงฝันอยากเลี้ยงหมาค่ะ หมาน้อยอะ อยากอยากเลี้ยงหมามากๆ แต่เลี้ยงหมามันต้องมีพื้นที่ให้เขากว้างๆเนาะ แล้วก็ให้เขามีความสุขซึ่งห้อง มันก็ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่ มันต้องเป็นบ้านเนาะ หมามันต้องมีความสุข แต่เรายังไม่มีเงินซื้อบ้านที่รัก นะ ต้องเป็นห้อง ห้องนี้มันก็ เป็นสี่เหลี่ยมเนาะเขาอยู่กับเรา มันก็กลัวน้องเขาอึดอัด และอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเข้ากรุงเทพ หรือเราเวลาเราไป ต่างประเทศอย่างเงี้ย เออ น้องจะอยู่ยังไงอย่างเงี้ยเนาะ ก็คิด ฝากเพื่อนฝากอะไรไว้มันก็ไม่เหมือนอยู่กับเราใช่ไหม เราก็เดี๋ยวน้องตรอมใจ คนมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ต้องคิดมากๆเลยนะ แล้วก็ต้องมีญาติพี่น้องที่ สามารถดูแลลูกเราได้จริงๆอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่เอาไปฝากไว้ที่บ้านเรา เราวิ่งข้ามถนนไปทำไงอะ ใช่ไหม อย่างบ้านแม่หญิงก็ติดถนนอย่างเงี้ยค่ะ หญิงก็เลยกลัว ถ้าเอาไปฝากบ้านไว้ ถ้าเกิดเราเลี้ยงเวลาเรากลับต่างจังหวัด อ่า กลับต่างประเทศอย่างเงี้ยเนาะ อ่า ลูกหมาเราก็ไม่มีคนดูอย่างเงี้ย ถ้าเลี้ยงปลา บางคนก็บอกว่าเธอก็เลี้ยงปลาสิ เอ้า ทุกอย่างมันก็มีชีวิตนะทุกคน น้องปลา ก็มีชีวิตและที่สำคัญเขาอยู่ในตู้ในตู้เล็กๆ ตู้กระจกเล็กๆ ยิ่งเล็กไปกันใหญ่ ตัวเราก็ไม่ชอบการคุมขังเราก็เลย ไม่ได้เลี้ยง แต่อยากมีน้อง น้องหมา น่ารักน่ารักกับบรรยากาศสวยๆค่ะ บริเวณหาดจอมเทียนพัทยาในช่วงเช้า นะคะหญิงเอาบรรยากาศมาฝากทุกคน นะเดินออกกำลังกาย นะคะ ก็ บรรยากาศดี มากๆ มากๆมาก พ่อใหญ่ อันนี้เขาก็จะเล่นวอลเลย์บอลกันนะ ตรงเนี้ย เล่นวอลเลย์บอลกัน อือฮึ
You know?
โอ้ย ทางก็แคบ ผัวเมียก็อยากเดินด้วยกัน อืม หลบเกือบไม่ทันเกือบตก ท่อน้ำ
I go, I go to some
โอ้ยอากาศดีมากๆทุกคนช่วงเช้าๆเดี๋ยวไปไลฟ์สดตรงหาดยินยอมให้ดูนะ บรรยากาศสวยๆหญิงชอบมากหาดยินยินยอมค่ะ ชอบที่สุด เพราะว่ามันสวยแล้วมันสงบค่ะเหตุผลที่ชอบ ตรงบริเวณนี้เป็นที่ออกกำลังกายดีมากๆนะ ไม่อันตรายแล้วก็ ดีสำหรับตัวเราด้วย นะคะ อุ๊ยอุ๊ยมีหมามีหมา เอ๊ะ เอ๊ะเหรอ เอ๊ะ หมาหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักเรือ ของไอ อากาศ ที่ดูแล จุดพักเรือของเขา จุดพักเรือ อากาศดีค่ะช่วงเช้าๆคอนโดแถวนี้น่าอยู่นะเห็นไหม ประมาณสามล้านขึ้นค่ะทุกคน คอนโดแถวนี้นะ ถูกหวยปุ๊บ ซื้อปั๊บ ทันทีไม่แบบไม่คิด เพราะว่าชอบวิวมากเสร็จแล้วก็กดลิฟต์ลงมาเลย เลิศ ตรงนี้ โอ้น้ำขึ้นค่ะทุกคนหาดยินยอม น้ำขึ้นนะคะ น้ำขึ้น น้ำขึ้นค่ะ คุณตาสวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะตามาไวจัง อ๋ออ๋อโอ้ยน้ำขึ้น น้ำขึ้นเยอะเลยค่ะ สวยๆค่ะผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวหญิงถ่ายให้ดูใหม่นะคะเดี๋ยวหญิงทำคลิปวิดีโอสวยๆให้ดูนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ